โคกได้ไหน
มาสวยนะจ๊ะเนาะมื้อนี้เนาะ
ธรรมดานะ
บอกว่าไปเกี่ยวไก่ปะนางบอกอยู่
เข้าใจปลาซิว
ใจไปซิวบ่
อยู่ใกล้ปลาคออะไรนะปลาซิว
เออ
ปลาคอกินไหน
ปะนางเพิ่นญาติจะกิน
เรื่องเบิ่งแหละมากไปเลยไปเลย
ใจปลาคอได้สู่ขี้งู เข้าใจปลาซิว
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน โดยมาพบพ่อก็นอตี้อีกแล้วเนาะมาพบพ่อนอตี้มื้อนี้กับเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ <laughs> โดยตอนนี้ก็อยู่ทงไห่ทงหน้าเนาะโดยมากับอ่าป้านางป้าแต่งเนาะแล้วก็มี หลายคนเนาะมานำกัน โดยก็มาเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะบ่แม่นเกี่ยวข้าวตัวเองเด้อ <laughs> โดยป้านางเพิ่นก็ย่างไปทางใดป้านางมีว่าทางไปนะ
มามาทางนั้นละ
โดยมื้อนี้ก็สิถ่ายคลิปบรรยากาศทงไห้ทงหน้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนํกันเนาะ อ่าเจ้าของเพิ่นบ่มาบ่เป็นหยังดอก
เจ้าของเพิ่นบ่มาเฮาหอบเข่าไปก็ได้เนาะ
อ่าเอาข้าวเมื่อเฮือนนำบ่เป็นหยัง โดยเนาะมื้อนี้ก็เว้าหยอกกันไปผูกพากันเกี่ยวเลยเบิ่งดูเกี่ยวเฮานะปะ
เข่าบ่แหละ
เอาเฮายังบ่ทันสบายดีเจ้าเลยเนาะสบายด
โอ้ยสบายดี
ี ว้าวลาจนลืม โหเนาะเกียร์เนาะตีแบบคือเก่าแท้เนาะคือว่าเฮาก็ใหม่อยู่นะ ตั้งเมียนแถวนี้แล้วเนาะ
เออ
ป้าน้ำลายแท้อันนี้ เผาเพิ่นงามงามเนาะอันนี้ อุ้ย มีหอยนำบ่
ตกหัก เพราะว่ารักไม่เป็นนะเนาะ
โอ้ สบายดีเด้อ อ๋อ โอ้ มีแต่น้ำเนาะจะว่ามีปิงน้ำบ่จัง
เออ
เขาเพิ่นงามเนาะ
โตไข่โตมันเรื่อง
ใครแต่ใครแต่เขาบ่ล่ม ป้านางเห็นอะไรตั้งในสาย
นะ
ตั้งแค่นี้เนาะ
นี่แหละ
แป๊บหนึ่ง โดยเนาะฮะมองตั้งกล้องตั้งโดน เดี๋ยวลองตั้งมึงคะแนนสิตั้งได้เนาะ อย่ามันล้ม จะใส่เกลือลงไปเลยบอก
แต่แล้วแต่เอาที่สบายใจนะหลานเลย
เกลือได้ค่ะ
ห้าม
มาเกี่ยวทางนี้อีกก่อน ตั้งกล้องกันยากเนาะล้มอยู่
บ่ล่มนะได้กล่องขี้เมาเบิ่งเงินมีแต่ขี้ตมเนาะ
ต้มหลายเห็นเนาะ
อ่า ขี้ตมหลายก็เอิ้นว่ากล้องขี้เมาตัวน่ะ
อืออาหารนะลงมาแล้ว
เออใจเลยลงมา
บอกว่าป้าขี้ต้มหลายแท้ ตั้งลง
เป็นบ่เกี่ยวข้าวฮะ
บ่เป็นเลยที่ช้อน
บ่เป็นเลยสิสอน
มาซ้อนดีกว่า
นี่
ซ้อนอะไรเอง
ฮะ
วิชาคนมีขู่เด้
เป็นอะไร
เออ
เจ้าเจ้าสิสอนเจ้าต้องอยู่ทางหลังเราได้จับเราจะเกี่ยว
เออ
หวานหวานผักไหมเนาะ
อ้าวบ่เป็นก็สิสอนเนาะเฮ็ดได้ล่ะเนาะคนบ่เป็นเนาะ
อ่าก็มาซ้อนเลยไหม
พนังมือได้เกาะเพิ่นจ้างเกี่ยวขาวนี่
มือละล้าน
ต่อดี
มือละแสน
โอ้มือละสองร้อยเนาะ
สองร้อยบ่
เปิดเปิดกล้องอยู่ได้เพิ่นยังว่าว่าวะ มือละละ
อ้าว
อันนั้น
คะแนนพี่ภาคนี่ยังก็ขออภัย
พนางมักหยอก
อืม
อืมหยอกละตีได้นี่
พนางมักหยอก แล้วผัวเด็กล่มเขาได้ถือ
ล่มเถอะแดนกล้องล่มใครตี้อันคนล่มนี่ตี้มันบ่เป็นตะเบิงว่ะ
เฮา หัวตัด ใครแต่ข่าวเราบ่ล่มเนาะ
นี่ก็พอใหญ่นี่เขาปะเอ้ยพวก
อัน
ข่าวล่ม
อัน
นี้แหละเขาว่าเขาอันเขาหวานเป็นแบบนี้แหละมันเกี่ยว
หมดเออ
หวานนะบ่
เขาหวานได้เลย
หยาลายนั่นหนึ่งของปานางเนาะ
โอ้ยหัวเขาบัดค่าขาพี่น้องเอ้ย
เอาลงไป ข่าว
เอาขี้ตม
ผ่อนผ่อนได้งามๆนี่คือข่าวเฮาเด้อ
ตี
แม่น
ป้าเตอแสดงว่าป้าบ่มีหุ้นส่วนตัวเนี้ย
ฮ่าฮ่า ข่าวหยอก
อย่าไปเสือเด้อพี่น้องเอ้ยตัวได้ผลงามๆนี่คง
เกี่ยวข่าวมือแรกเด้อ
คือของป้านางแหละ
เกี่ยวข่าวครั้งแรกอะไรนี่ ไอ้นมคือยืนอยู่
ที่ลงก็ลงเถอะ
แต่คือบ่ปากกับมันเปื้อนขี้ต้มบ่คือบ่บ่ไปเสียอยู่อัน ต้นไม้ฮะ
เอ้ามันเสียบ่ได้แหละที่เสียไปต้นไม้กะมันสูงโพด
อืม
มันต่ำกับที่เสีย โทรศัพท์เฮงอันนั้น
มันไกลสำไกลสำมันมันก็สูงบ่ถึงบ่
หัวเขาก็ค่าค้าขี้ตมพี่น้องเอ้ยถอดยาก
มันสูงบ่ถึงบ่ มันบ่สูงบ่
เกี่ยวข่าวมันนี้บดนะปะเนาะ เป็นน้ำเฮามานำนี่แหละ
ใช่ สาวงามมามันก็เป็นแบบนี้ล่ะ
บ่ใส่กรุ๊ปบ่แม่นบ่แม่นว่างานเลย
ฮะ
บ่มีกรุ๊ปใส่
บ่แม่น สาวงามมาก็มันก็เป็นแบบนี้แหละ
มันเลยโบดให้
อ๋อซื้อรถ
ลงทุนไหนได้นี่บ่ทันได้ได้กำไรได้ดีเกี่ยวนี่
ซื้อรถลงไผตัวนี้
เกี่ยวเกี่ยวประบนเนี่ยมา
หืม
มีเกี่ยวประบนวะเอาของเฮาใส่ลายเหรอ
แล้วคือบ่พ้นนี่
ป้าต้มเต็ม
เข่าบ่
ถ้าขาวอยู่ตัดขาว
ตอนนี้ผู้ฟ้าติ้นที่ตั้งเดียวนี่ นะ ต้องสนใจกับเรื่องต้ม
เกี่ยวมันก็ธรรมดาแหละเท่งหญ้าเท่งอีหยัง
สนใจว่าเห็นอะไรที่เรื่องเขาไว้
มันบอกคือเขาเกี่ยอันเขาดำด้วยนี่
ไปที่คน เรียนถูก
เขาหวานเนาะ
เขาหวานด้วยนี่
ก็คิดว่าบางที
ใครมันบ่ล่มเนาะ
บางทีอากาศมันหลอกเด้อ
เกี่ยวยากเลยมีน้ำเลย
นี่
มันหลอกเลยนะมันหลอกกินแล้วมดในไห่เลย
มันหลอกมันทางมันออกในรอบตัวมันก็ได้แดดแจ้งปั๊บมันก็ห้อนปั๊บเด้อ มันจะออกในช่วงอากาศร้อน มันคือตอนเต้นขึ้นมันก็ขึ้นตอนแจ้งเด้อ
หรือทำแจ้ง
หมอหลับตายหนึ่งวัน
หน้าก็น้ำมีน้ำเพิ่งแหละทกแขนทกขาอยู่
นั่นคือคนนี้
ไปเป็นไปเลยนะเฮา เมืองกล้องกันบัดนี้
ว่าวันนี้ด้วย
โอ้ที่ตก น้ำลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันเจอเมื่อวานนี่มันแบบ
เต็มเลย จับกล้องเลยบัดหนึ่ง เป็นจังได้ปะนางเกี่ยวข่าวอยู่บ่
เดี๋ยวนี้เขาเขาลงทุนซื้อได้นี่ท่านได้กับมันได้ทุนอยู่ได้นี่
เป็นเกี่ยวไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
เกี่ยวแรก
มาเกี่ยวมือแรกเด้อเนาะเกี่ยวข่าวพวกแต่ละคนก็ไวเนาะ
เพื่อนคือว่า อากาศทุกไป
อันน่าจะเป็นไอหลอด
ที่ถ่ายทุกห้องเอง
คือไก่ปะนางแต่ว่าเฉพาะปะนางเกี่ยวข่าวซ่า
ถามเบิ้ง
เยอะ เพิ่นเว้ากับหมู่เพิ่นเนาะ
สงสัยสงสัยมานั่นที่บ้านบ่จัก
มาผิดบ้านเนาะบ่มาอันเฉิงกับปะนางเลย เกี่ยวไปทางเดินเลย ทางนี้กับเขาล่ม
ที่รักคะ เราอยู่รังพี่ค่ะที่รัก
อ้าวเอิ้นที่ห่างไป
เอ้าไม่ได้ยินก็ตอบ ไม่ได้ยินก็ตอบจ้ะ
หลอดเพิ่นก็เกี่ยวเนาะเกี่ยวน้ำกันมานี่ มาเกี่ยวเขาเป็นมือแรกเลย พี่ ปะนางก็เงียบเลยแบบนี้
ฮะบ่ได้เงียบ
สิล่มอีกว่าบัดที่สองนี่เนาะ
ปะนางบ่ได้ยอมเด้ คะแนนปะนางบ่ว่าแหวดๆนะ
ตั้งทางใหม่ก่อนเนาะล่มล่มสองสามเถื่อจะตั้งกล้องมานี่
อุบัติเหตุพายุแห้ง
อยู่ไหม พายุฮ้อน
พายุ ฝนที่ตกพายุมาแม่มันก็ธรรมดาเลยเนาะ
ทางในอยากล่มล่มเลยหนึ่งได้ปะ
มาแห้งคนร้ายมาแห้งสักตู้เฮาบ่ตู้เฮาหกคนนี่ ตู้เฮาก็
คุณข้างนั้นก็จมอยู่มุมมุมอยู่จะจมนี้
ตัดอันนี้ไปเลย โอ้ยมันนี่สบาย
เดี๋ยวเกี้ยวเดี๋ยวก็อีปูให้กิน
มาทางเขาเขาทางอยู่ทางนี้เนาะ
เรามาถึงบอกปูแต่
ก็เมื่อเอาตัวหลดมี
ก้อยกับปูดิบบ่ปะนะ
น้อยยังก็
แมนเคยกินบอลตี
ปลา เอาเคยกินแต่ก้อยกับปูซุป
แห้งแล้ว
แต่ปูดิบบ่กล้ากิน
ผมจะไป
อยู่เพื่อนจะมีบ่
ให้เล่น
นี่ไก่เมื่อคืน
ปลาตอนเที่ยงได้กินก้อยกับปูนะเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ ปะนางมีอันกับปู กับปูหน้าบ่
ปูหน้าหรือว่าปูแดงวะ
ต้อง พูดแล้วก็ฟ้าแล้วเรามีเรื่องมีเวลา
เบิ้งเลยทกแขนทกขาทกบ่ไปบ่ไหวยังขี้ต้มโดด
ผมลูก
โอ้ยเกี่ยวมื้อนี้มื้ออื่นเปล่าราคาใหม่ ที่ต้มลายหอยพี่น้องเห็นว่า
ทกแขนทกขาเนี่ย
ขึ้นราคาบ่พี่โต
ขี้ต้มขึ้นราคาวะ
เออ
เออตาใหญ่วะเออ
เอามันมันอย่างเงี้ยเลยจ้ะ
นี่ก็ออก
บ่ได้
แค่เลย
ถ้าคนอื่นเขาก็มาเห็ดเลย
สู้สู้สู้เดี๋ยวได้กินตะแปะ
มะ หอมผักขะแยง
พอสถานที่ว่ามันเรื่องมันแค่เขา
ผักขะแยง
เกิดขึ้นมามันก็บอก
โทรศัพท์ปัดเยอะเสียงเยอะสิมาเดี๋ยวจะภาพมวน
โอ้ยก็เห็นเลยนะ
โทรศัพท์เจ้าบ่
คอยคอยให้จักกัน
เดี๋ยวมวนนะฮะ
เกี่ยวใกล้เจ้าเด้อ
นี่อะไรมันหอมอะไร
คอยจะคนตลาดเนาะ
แล้วพี่น้องเกี่ยวข้าวกันแล้ว
คนกาแฟ ว่าเรื่องนี้เราไปที่เขาไป
ขอก่อนใครได้ยินบ่นาง
เออว่าค่อยๆให้สิได้ยินเนาะพี่น้องนะ
ก็ไป มีมีสีแบบก็ เขายึดวันนี้แน่นเป็นว่ามือไป
มาเกี่ยวข้าวน้ำกันแล้วจ้า
จมอุ้มอุ้มอ้ำอ้ำนี่ก็บ่ได้ยินแน่
เขาได้ยิน มันขึ้นขึ้นหูอ่ะ
ไม่สิละเกี่ยวข้าวหวานเกี่ยวข้าวหวานมันก็เป็นแบบนี้ลาตีคือมาเปื้อนนั่นก่อนหมู่แท้ละ
แล้วมันเกิดไปผล
เอาเอาลงน้ำนะจ๊ะตกขี้ต้ม
อยู่ดีแล้วก็
ล่มพ่อแม่นี่นะเนี่ย
ไปเล่นโจ้งเด้อมันนั่งโทรว่ามันเด็กเด้
เบิ่งกันเด้อผู้สาวผู้สาวสวรรค์ตกขี้ตุ่ม
อ แล้วก็ย่างมาหาคนที่นั่ง
ผู้สาวสวรรค์
แน่ผู้สาวสวรรค์ตกขี้ตุ่มพี่น้องเอ้ย
มานั่งอยู่
อุ้ย
นี่
เพื่อนกูหมู่เลย
เป็นบ้านนั่ง
เออ
ต้มเต็มเลย
หมู่บ่ท่านได้เปื้อนเจ้าของเปื้อนก่อนเลย
เพื่อเขาเราไปที่นี้
เดี๋ยวก็สิได้อีกสาวสวรรค์ลงขี้ตมอยู่มื้อนี้
เออไปที่แล้วเราอยู่เขา
สาวสวรรค์ถูกต้ม
สาวสวรรค์ถึงต้มนั่นนะ
สาวสวรรค์ถูกต้ม
อืม
ของตัวเองก็บ่ได้ใช้ใจนี่วะ
ต้มจนเปื่อย
ต้มก็ต้มคักต้มแหน่
เออไปเอา
อืม
ต้มจนว่าเปื่อยเนาะ
บ่เปื่อยกินบ่ได้
ลุมเขาแล้วก็ทำลุม อ๋อพวกผมลุมอยู่
ข้าวเจ้าหรือบ่ข้าวนี่
บ่ค่ะคิดตะแปะ
หากินแต่เฟ่
ลุมเขามันแล้ว
มาเกี่ยวทั้งพี่ อยู่ใกล้แท้
ให้มันแล้วเป็นดอดไป
จะพิดว่า
ป้านางเห็นบอกว่าเกี่ยวข้าวซ่านะ
เขาก็ พระ
โอ้ยได้คนเกี่ยวซ่าเนาะ
เขาต้องล่างที่
เอาคือบุกเกี่ยวมาแล้วตัวน่ะฮะ
บ่ถ้าเจ้ามาเกี่ยวใกล้ล่านั่น
ก็นั้นแล้วคอยจะ
เอา
สิเกี่ยวไว้อยู่ได้
ว่าแล้วเขาเล่นแล้วก็เล่นเนาะ
แต่มาลุมซอย
มาเกี่ยวซอยนี้
เออนะเอาแจนี่ไปซะก่อนย่อย่อ
แล้วกันแล้วทางนี้เขาก็เอาของนั้น
เขาอยากไกลโอ้ย
ย่อย่อคำว่าย่อเข้าใจว่าย่อ
อันนี้ก็คันรายการเขา
มานะ เจ้าเขากลับไปเกี่ยวอยู่ก็สองคนกลับไป
นี่ยังอีก
กลับไปเกี่ยวด้วย อย่ามาอยู่ในกลับเกี่ยว
มันบ่ มันยาก
อิ๊วมีพี่เกี่ยวมาหลด
มันจะห่างกันที่เก่าอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเครียดเราอ่ะเราขึ้นคู่เมืองงอกๆมีไปสี่ห้องน้ำก้นนะฮะ
เล็กก้ามันดูกันอย่างนี้เลยฮะ
เนาะเราเกี่ยวเขาไว้ซ้ำสิ
เอาเกี่ยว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 
คนใจปลาซิวด้วยฮะ
เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็
โอ้ย
นี่
กูใจปลาซิวอะสู่ขี้มูกแปะแปะ
งาน เชือกเชือกเชือกใส่ลอยไปเลย
ใจปลาคอได้สู่ขี้มูก
จะไปซิววะ
เฮ้ย
คอยใจปลาซิวคอย
คอยท่าคอยท่าฮอดสิบโมงใช่คอยอยู่กินยัง
เอ อ
เออที่มันนั่งข้างง่วงรถมันก็บ่
อากาศอันนี้มีแซวกันเนาะ
มีแล้วเลยกินเนาะ
แหน่
หัวใจปลาซิวคอย
บรรยากาศบดบุเมื่อย
แม่นได้หยอก
อากาศแดด
แต่คนเขาตาย
มวน
คอยเป็น
มากเขาเอา
แซวกันเด้อ
คนใจปลาซิว
พวกนี้มันเป็นเสียงอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยสนมันหับปงดีๆแน่ล่ะ
เนาะ
งามบอก
เนี่ยบ่บ่งาม
เออ มันอยู่คนละที่มันเนาะ
คอยนั่งคอยนั่ง
เออปะย่ำขมัดแล้วมันฮุบยาก
ต่อไปแล้ว
เรื่องของเขาที่เขามา
เพราะว่าไพ่
เขาเป็นหมัดยากหมัดซ่าดอก
เขาหูหุบอะไร
เขาฮุบเอาเนาะ
แห้งขี้ไล่แหละ
ใจร้ายเกินไปโคตรเห็นงามให้เขาแน่
เอา ปงเป็นบอลได้แหละที่ว่าโอเคแหละ
เอาแล้วที่หาคือเฮาอยู่
เขาบริตี
นี่เห็นบอกมีคนเผาค่ะ
บ่มาคน
เขาปั่นเอา
อืม
ใจร้ายเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ไล่แล้วก็เว้าตามเหตุผลนะ
ผ่อนเขากับโบเพียงกันเนาะ
ค่อยแล้วแล้วมือนี่แล้วมือหนาแล้วบอกว่า
อืม
ขึ้นราคาใหม่ คน
มันลมโพดติ
ทางมันล่มโพด
ยังเด้อ
จับกล้องลงคนป่าเลย
ว่าอันนั้นก็แม่นนะ
เพื่อนแท้
ยกขายากเนาะ
นี่แต่ขี้ต้มอันนี้ อ้าต้มหลายเลย
เอามันแห้งไข่จะบอก
เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ประมาณนี้เลยทงไห้ทงหน้าเพิ่น เบิ่ง
เกี่ยวลงไปพูดไปพูด
ปะนางสภาพเฮา <laughs> สัมปะ
ที่ไล่
สัมปะขอตกน้ำ <laughs> อ้า
ปลาข้อก็ต้องอยู่ในน้ำตัว
เอ้ามันอยู่บกเทิงบกได้จ้ะ
ขึ้นโคกได้ไหน
มาสวยนะจ๊ะเนาะมื้อนี้เนาะ
ธรรมดานะ
มาสัมผัสคุณลูก
บอกว่าไปเกี่ยวไก่ปะนางบอกอยู่
เข้าใจปลาซิว
ใจไปซิวบ่
อ่า
โอ้ย
อยู่ใกล้ปลาคออะไรไหมปลาซิว ปลาคอกินไหน
ปะนางเพิ่นญาติจะกิน
เรื่องเมืองแหลมมาใกล้นี่ก็กัด
ฮะดิ
อ่ะ
ปรับ
ปะนางนะบอกว่าให้ไปเกี่ยวใกล้ๆเพราะว่ายับออกยับออกอู้
ธรรมดาได้ปลาหอมต้องกินปลาเที่ยว
เออ
เนาะ ปะนางก็เกี่ยวเขาไว้ไว้เนาะพวก
โอ้
อ่ะลูกสนามันก็แบบนี้ละ
งามเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาเพิ่นนะประมาณนี้เลยแบบข้าวหวานบ่ปะนางเพิ่นว่าเนาะ
แม่นข้าวหวานได้นี่นะ
อืมโดย โอ้เนาะทางไอหลอดเพิ่นก็เกี่ยว เกี่ยวทางนี้เห็นปะนางเพิ่นมาแล้วนี่เพิ่นจังมานำนี่ถ้าปะนางบ่มานี่เพิ่นก็บ่มาเพิ่นว่า
แม่นบัว
โอ้ยันปลาคอรีบลงกี่ต้มเนี่ยนะเลยมา
แม่น ปะนางอันมาเกี่ยวได้เพิ่นจังมาเกี่ยวนำ
แต่ปลาคอรีบลงกี่ต้มกินไม่ได้
ดึงขึ้น
อืม
มาแข็งมน ฟังไปหมอนเจ้าเด้อเข็ดตากระ
ว่า ปลาคอกินได้
มื้อเช้านี่ขอยก็ย่อผ้าขาวผ้าหน้าให้เจ้ากินอยู่เจ้าใจไล่ไปนั่นติ
ลงเห็ดเวียกขนาดนี้
เราหยอกกันอยู่เนาะตอนนี้กะ สิเกี่ยวข่าวไปนำ
ยังมารอดยังมาหาปะนางปะนางบุกินเด้อ
เวลามันเอาลูก
แค่สวบซื่อ
ทางนี้ก็บ่เอา
เมื่อเฮือนก็นอนตักกันเลยตัวบัวดอก
ครั้งแรกในชีวิตได้นี่เกี่ยวข้าว
อ้าวเขากับคำแรกคือกัน
เนาะ
มันบอก
คือกันค่ะ
กระจอกแท้
กระจอก
อ่าคนใส่เจ้าชิว
น้องกระจอกบ่
อ่าเขาถามอยู่ห้อง
เอาเนาะบ่มีนาเด้อค่ะ
เรากินรู้เรื่องอย่าใส่จอกเด้อ ใส่โอ้เด้อ
นั่นมาแท้ว่าตะแปะว่ะ
แบบไป
โอ้ยกูเมื่อยเด้กูเมื่อยยังกูเมื่อยขี้ต้ม
ต้มหลายหลาย
เจ้าชกกินงานแล้วมันดูดเลยเนาะ มันดูดเกิดเจ้าสบายเจ้า
เกี่ยวจะคนหนึ่ง
ดูดกระดูดไปเป็นยังวะมาดูดได้เถอะ
สองสี่หกคนเนาะเกี่ยวข่าวมือนี้
มันกินไปเลยมันบูดู
ต้องสิแล้วว่าอยู่เนาะ
บ่แล้วดอกหน้าหวานนะเฮ็ดได้ได้ก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย
เออเกี่ยวลายๆมือได้ค่ะ
อันนั้นคนกิน
เงินร้ายเนาะ
มันจะได้หลายเงิน
แมน ลายมือฮะเห็ดซาซาไปก็ได้
นั่น พรเขาป่างามบ่
งามงามคือคนน่ะ
คนงามเนาะเฮ็ดอะไรกันงาม
งามคือปะนางเด้อพี่น้อง
อืม
อ่ะคนเผาปะนางก็งามคือปะนางเลย
อืม
บ่ย่างปะนางลองเบิ่งแหละเกลียแห้งเลย
บ่ย่องเมืองรถ ปะนางนี้เมืองเลยเนาะ
เออเขาคน มันก็เบิ่ง
จะไปบอกให้เราด้วยว่าเราสิลาเราสิหลักเมื่อ
รักเมื่อนี้แล้วว่าว่าที่ไรนี่ลังเมืองแหละ สิบ่เห็นแต่อัน
เป็นนางเอกได้ได้
เป็นนางเอกได้
เป็นนางเอก
อย่าอย่าออกนอกเรื่องอย่าออกนอกเรื่อง
เดี๋ยวเราเรื่องอ้าวว่านางเอก
เดี๋ยวตกลงเนาะ
เอ้ยว่าตัวโกงแห่งพิษตัวเนาะ แห่งกระติก ย่องว่าเป็นนางเอกบ่ดีกว่า อ่ะตัวไล่ซะ
ตัวลายในละครบ่
อืม
เดี๋ยวว่านี่ละครแม่นี่นะ
อย่าเธออย่าปิดบังฉัน
เขาเดี๋ยวมาแล้วไปเอาอะแตง ไปไม่แห้งไป
เนี่ย
กินน้ำปะนางกินน้ำ
เอาเด้
มากินอะไรเนาะผู้มาส่งก็มีนะ
เดี๋ยวมาเห็นน้ำลายเฮ้ยนี่หิไป มันลงมาถ่ายคลิป จับน้ำมัน
มาเลย
ถ่ายเอาบรรยากาศข่าวซุก
เออดังเลยคลิปนี้
จอดอยู่หันจอดอยู่หันแล้วก็ย่างลงมาพี่เด้อ
เนาะ
พูดย่างทั้งนั้นเด้อ
โอ้ยทางนั้นก็ยากกว่าเขา
เด้อ
จอด
ได้มานอน
ต้องคู่อย่าล่ม
แล้ว
อย่าขี่รถมา
ห้ามขี่รถ
ไปทั้งคู่ทั้งนั้นนะนี่นี่ ย่างมา
พัวผีด้านน้องพัวผีด้านน้องพัวลอง
เออย่างโค้งมาพี่
อ่าพ่อกับพี่เซลเซล
เลยล่ะ ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่เออจะพัวน้องก็ว่าพัวผีด้านน้องพัวผีด้านน้อง
เอาดอกเนาะ
ย่านมาแถวนี้แซวของเราเนาะก็บอกซะ
โอ้หนกลงนอนอยู่นี่ดิ
บอกไปก่อนเลยติ
ห้องนั้นผู้นี้ก็ใกล้ที่ตา
ป้าติโต
มาทำท่าหลวงก็บอกอยู่ได้น้องผู้ที่ได้น้องว่าสอง
โพดโพเนาะทงไหนทงหน้าเพิ่นนี่ มานั่งว่ารับไม่ได้ นี่แต่คิดต้ม ป้าโหแต่ละคน มีแต่ห้าคนเดียวเนาะป้าเปื่อนคักเนาะ
โอ้ยลาตีหมักโซกปรก
โหเอาเก่ง เพิ่นดีใจเด้เหมือนนี้มีมีมีคนมาเกี่ยวข่าวนำเนาะ
ลงตุ่มมันก็ธรรมดา
แม่นว่า
หวานใจภายนี้
มันเข้าได้เมืองมันบริเปื้อนนะนี่เลย
ฮะ มาเกี่ยวกับคนละทงเด้อน้องเอ้ย
ปันกันเนาะได้แล้วเลย
อืมคนละทง
มาแรกได้สาสิปันปะนางอยู่บ่
เออไปทำสัมภาษณ์เบิ้ง
บ่
บ่เพิ่นว่าใจดำแท้
บ่พอ
บ่พอยัง
บ่พอหาเพลงโหลด
บ่เอารถเพ่บ่ มื้อนี้บ่ได้พาตัดพื้นเนาะมื้อนี้
รถน้ำมันดำ
<laughs> มาเกี่ยวข้าวเนาะเพิ่นก็มานํปานางเพิ่นคือกัน หลายๆคนเนาะมานำกัน
รักของ
เดี๋ยวน้องอาตีกาสิจบคลิปไปก่อนเนาะเกี่ยวข้าวก่อนบัดนี้มาแต่ว่าวเจ้าของหน้าเพิ่นลงมา
เอาเด้อเอาไว้สั้นละละตีเอาที่สบายใจของเฮา
เน็ตเดียวเลย
เฮาเน็บบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกว่าตั้งกล้องเมียนหากว่าสิเกี่ยวข้าวก่อน
อ่านเห็นว่าผลข่าวป้าแต่ละผลงามเด้อ
งามเนาะก่อนข้าวปานางเพิ่น
โอ้ย
อ้าวผู้ใดบ่ยอมเนาะก็ยอมเอาเอง
เพิ่นเว้าหยอกกันเนาะแต่ละคนก็ได้ ประมาณนี้เลย
ว่าแล้วให้เป็นนางเอกยังบ่ดี
เดี๋ยวน้องอาตีก็สิจบคลิปไปเพียงสนี้แล้วเนาะคลิปนี้กะ โดยสบายดีเด้อป้าเด้อ
อะไรนี
โอ้ยสบาย่ดี
โดยสบายดีอ้ายหลอด
ผู้ทายก็สบายดีเบิ่งกัน
สบายดีเบิดทุกคน บ่สบายบันไดขี้ต้มเพิ่นว่า
บ่สบายปานใดดักขี้ต้มบืนขี้ต้มเพิ่นว่า
เฮาก็สบายอยู่ในเนาะปะนางเนาะ
โดยโดย
เนาะน้องราตรีสิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วเนาะมื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวรับจ้างเพิ่นเนาะก็อยากมีเสียงหยอกๆกันอีหยังแน่
อ่านนั่นตอนตอนแรงๆเจอกันอีก
โดยก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนพี่น้องเนาะแบบมาเกี่ยวข้าวก็เว้าหยอกแบบนี้แหละหลายขู่หลายคน <laughs> โดยผู้การอ่าหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกน้องราตรีเนาะผู้เจ็ดแปดคนผู้แหละประมาณนั้น โดยจากคลิปนี้กับอ่าต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ขามโฆษณาเนาะโดย
เฮ้ยมาพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เออ
จากคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี